สวัสดีครับวันนี้จะให้ดูหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกเป็น องค์ที่ ทำมาพิเศษ เป็นเนื้อผสม เนื้อผสม มวลสารของสมเด็จหลวงปู่ จะจะให้ดูเนื้อชัดๆดูเนื้อที่ว่าถ้าใครจะ เช่า หรืออยากจะได้ต้องดูองค์นี้เป็นตัวอย่าง ท่านจะไม่โดนหลอกเพราะองค์นี้เป็นองค์จริง ที่สร้างจำนวนน้อยๆแค่สิบกว่าองค์สิบหกองค์จะไม่ค่อยมีใครให้ดู เพราะว่าถ้าผมดูผมดูมาเยอะแล้วที่ ที่เขาลง มีแต่เก๊ มีแต่หลอกกันอย่าได้ไปเสียตังค์ซื้อ ที่สร้างสิบหกองค์นี่เขาจะมีพิเศษตำหนิพิเศษให้ดูอยู่แต่ผมก็ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเสียกับคนที่เขาครอบครองอยู่ เขามีตำหนิพิเศษที่ทำไว้เฉพาะสิบหกองค์ จะมียันพิเศษอยู่แล้วข้างหลังก็จะไม่ใช่บล็อกเดียวกันบล็อกหน้าน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันเพราะว่าตำหนิเหมือนกัน ตำหนิที่หูเนี่ยหูข้างขวาจะมีตุ่มให้เห็นแล้วก็หูข้างซ้าย จะมีสัน สันขึ้นแล้วก็มีเส้นวิ่งขึ้นมาข้างบน หูเป็นติ่งแล้วนิ้วแต่ละนิ้วจะไม่เท่ากันนิ้วกลางนี่จะสูงแล้วก็นิ้วชี้นี่ก็ต่ำลงมานิ้วโป้ก็ต่ำลงมาอย่างเงี้ยนิ้วโป้นิ้ว ชี้นิ้วกลางจะสูงแล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยก็จะต่ำลงมาเป็นลำดับ ทรงเหมือนกัน ปิดตาที่พระหัตถ์จะโค้งขึ้นมาปิดหน้าพระพักตร์ เนี่ยอย่างพระหัตถ์นี่จะโค้งขึ้นมาปิดหน้าพระพักตร์ เหมือนกันหมด ตรงสะดือนี่ก็ มีมิติ ลึกมีมิติแขนนี่ก็ลึกลึกร่องแขนนี่ลึกมีมิติเนี่ยร่องลึกเหมือนกัน พิมพ์เดียวกัน ร่อง พระเพลาเหมือนกันหมดนั่งขัดสมาธิเหมือนกันแต่ผิดอยู่ที่จะมียันพิเศษให้ดูอยู่แล้วก็บล็อกหลัง อ่าเดี๋ยวดูดูดูชัดๆขยายให้ดูชัดๆเพื่อน สังเกตดูติ่งจะให้ดู ติ่งที่มุม มุมเนี่ย ที่เป็นติ่งที่เขาดู ตำหนิเหมือนกัน อ่าผมทำคลิปกลางคืนนะ เห็นไหมติ่งเห็นเป็นลายๆอยู่ผมทำคลิปกลางคืน จะลองลองทำกลางคืนดู อ่าเห็นปลายหูเห็นมีติ่งลายๆอยู่นะเห็นมีติ่งครับเห็นมีติ่งเห็นไหมครับนะเห็นมีติ่งอยู่มันโดนแสงไฟ โดนแสงไฟมันสะท้อนแสงไฟเห็นมีติ่งอยู่เห็นเห็นมีติ่งไหม อ่าเห็นไหมที่หูจะมีติ่งให้เห็นอยู่ ติ่งลายๆให้เห็นอยู่ เห็นไหมเห็นไหมจะเป็น ติ่งลายๆอยู่ แล้วมาดูที่หูซ้าย เนี่ยจะเห็นเห็นลายๆอยู่เห็นเห็นลายๆอยู่นะ เนี่ยเห็นลายๆอยู่เนี่ยจะเป็นติ่งติ่งเนี่ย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  แล้วก็หูซ้าย จะมีเส้นสันแล้วก็มีเส้นวิ่งวิ่งขึ้นให้เห็นวิ่งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวจะเอากล้องให้ให้ดู ไม่ชัด สู้ไม่สู้อย่างนี้ไม่ได้กล้องไม่ชัดอ่า กล้องไม่ชัด จะเห็นนะเพื่อนๆจะเห็นจะเห็นสันสันใบหูแล้วจะมีเส้น จะมีเส้นให้เห็น ไม่ค่อยชัด จะเห็นลายๆอยู่ เห็นลายๆอยู่เพื่อนเห็นไหมเห็นลายๆเส้นลายๆเส้นวิ่งลายๆเห็น นิดๆ ตำหนิเหมือนกัน ตำหนิจัมโบ้หนึ่ง ดูจัมโบ้หนึ่งตำหนิเหมือนกันหมดแต่เนื้อจะไม่เหมือนกันอ่าจะให้ดูเนื้อครับดูเนื้อดูเนื้อ ขยายเนื้อให้ดูชัดๆ อ่าเห็นไหมเห็นไหมชัดไหมเพื่อนชัดไหมชัดไหม เนี่ยติ่งหูขวาแล้วก็ตำหนิซ้ายที่หูซ้าย ที่หูซ้ายอ่าเนี่ยดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อ อ่าให้ดูเนื้อชัดๆเหมือนกัน อ่า เห็นเนื้อชัดๆนะเห็นเนื้อชัดๆ อ่า ให้ดูเนื้อชัดๆอีกทีปรับเล็กลองชัดๆอีกที ใกล้ๆ รุ่นหนึ่งจัมโบ้เนื้อผสม ผสมสมเด็จของหลวงปู่ เพื่อนๆดูเนื้อให้ชัดๆ จะได้ไม่โดนหลอก เนื้อผสมสมเด็จจะคล้ายๆกับเนื้อเกสร จะแต่จะเป็นเนื้อของสมเด็จผสมอ่าเพื่อนเห็นเห็นไหมเนื้อตรงแขนจะมี จะมีให้เห็นผงสมเด็จจะเห็น จะเห็นผงสมเด็จ เนี่ยตรงแขนเนี่ยเห็นเป็นผงสมเด็จนะตรงแขน เป็นเป็นเนื้อของสมเด็จหลวงปู่ จะมีให้เห็น เนื้อจะประมาณเนี้ยเพื่อนๆเนื้อจะประมาณเนี้ย สวยนะเนื้อสวยเนื้อสวยถ้าส่องแล้วเนื้อสวย ครับนะให้ขอให้ โชคดีครับหลวงปู่โต๊ะจงช่วยคุ้มครอง มีเงินมีทอง เมตตามหานิยมพุทธคุณสูงหลวงปู่โต๊ะ เป็นที่ คน <coughs> เคารพนับถือลูกศิษย์ลูกหาเยอะหลวงปู่โต๊ะ ใครก็อยากจะได้พระแท้ขึ้นครองขึ้นคอ ครับพระสวยๆหลวงปู่โต๊ะ นะ รุ่นเนื้อผสม เนื้อผสมสมเด็จหลวงปู่สวยๆ ครับ ขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอให้โชคดีครับหลวงปู่จงช่วยคุ้มครองปกปักรักษาทุกคนครับ